สวัสดีค่ะ พบกันกับดวงประจำวันอังคารนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ ท้ายเดือนนะคะ ดวงของคน เกิดวันอังคารนะคะ วันคู่มิตรจะเป็นวันศุกร์นะคะ ตามวอลเปเปอร์นี้เลยสีชมพูและสีฟ้านี้นะคะ คนเกิดวันอังคารหรือดาวอังคารนะคะ เป็นนักต่อสู้นะ มีความกล้าหาญรักความต่อสู้แล้วก็มีจิตใจแรงกายนะที่แข็งแรงและไม่เคยย่อท้ออะไร ชอบผจญภัยทำอะไรรวดเร็วนะคะ แล้วก็อาจจะมีใจร้อนบ้างบางครั้งนะคะ พูดจริงและทำจริง ดาวคู่มิตรเป็นวันศุกร์หรือคนที่เกี่ยวพันกับดาวศุกร์เกิดวันศุกร์นะคะ เป็นคนที่ชอบพูดชอบเจรจานะคะ คุยเก่ง entertain เก่ง แล้วก็เป็นคนที่นิสัยแบบ อ่อนโยน น่ารักนะคะ แล้วก็นุ่มนวล รักสวย รักงาม รักดนตรี รักอะไรที่เป็นงานศาสตร์ศิลปะ เชิงบันเทิงอะไรทำนองนั้นนะคะ ก็คือเป็นคนที่มีสีสันในชีวิตนั่นแหละค่ะ ออกแนวที่จะแบบว่า ละมุนละไมนิดนึง แล้วมองโลกในแง่ดีด้วยนะคะ ตรงไม่ตรงไม่เป็นไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าอัตราตัวตนในชาติมนุษย์ของคุณ การเกิดเป็นมนุษย์ของคุณนั้น คุณเกี่ยวพันกับดาว ลัคนาราศีใดอีกและธาตุใดบ้างนะคะ เปิดมาเป็นธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน หรือว่าคนที่เกิดวันพุธกับศุกร์ตรงนะคะ Cancer กรกฎ หรือกรกฎาคมนะคะ ธาตุน้ำเหมือนกัน Libra ลัคนา ราศีตุลหรือเดือนตุลาคมนะคะ Aries ลัคนาราศีเมษหรือเดือนเมษายนนะคะ Gemini ลัคนาราศีเมถุนหรือเดือนมิถุนายน Scorpio ลัคนาราศีพิจิกหรือเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตรงไม่ตรง เป็นการ guideline สนุกสนุกเท่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวเราดูซิว่าไพ่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับคนที่เกิดวันอังคารหรือวันศุกร์อย่างไร หรือคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีพศใดเป็น timeless รับชมได้หมดเลย รับชมได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเกิดวันใดก็ตามนะคะ The Fool ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองนะคะ แล้วก็รักอิสระมือหรือว่าถ้ายังไม่อิสระก็อยากจะหาช่องทางหาวิธีการในการเป็นอิสระในตนเองนะคะNine of Cups ค่ะ The Star ว้าว โอ้โห ไพ่คุณเปิดขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดีอย่างไร ไพ่ใบแรกที่ได้คือ The Fool ค่ะ เป็นธาตุลมนะคะ หรือยูเรนัส คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ ในช่วงเร็วๆนี้หรือสัปดาห์นี้นะคะ หรืออาจจะสัปดาห์ถัดไป คุณลองกะประมาณ 1-3 เดือนนานสุดมากสุดนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่กฎแรงดึงดูดของคุณไม่ต้องจำกัดเดือนเลย มันอาจจะเกิดขึ้นไวหรือเกิดขึ้นช้าหรืออาจจะไม่เกิดเลย อยู่ที่คุณรับรู้รับทำรู้สึกคิดดึงดูดเรื่องราวเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะคะ ถึงต้องมาดูมารับชมคลิปอย่างนี้อยู่สม่ำเสมอเรื่อยๆ เพื่อที่จะดูซิว่าเราจะไปทิศทางใด อยู่ที่จิตเรากำหนดด้วยนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาค่ะ อะไรที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันถูกกรอบนี้บอกเอาไว้ว่าห้ามทำนั่นทำนี่คุณจะหลุดออกจากกรอบเหล่านั้นนะคะ possibility คืออะไรที่คุณอยากจะเริ่มต้นด้วยตัวเองอ่ะ คุณจะได้อิสระนั้นมานะคะ คุณจะได้กลับมามีความสุขสดใสอีกครั้ง เหมือน feel เหมือน innocent เหมือนเป็นเด็กนะ หรือคุณเองอ่ะอาจจะต้องเป็นคนเดินออกมาจากปัญหาเพื่อทำตัวให้มีความสุข ลองปล่อยวาง innocent ซะบ้าง มี2ความหมายนะคะ ว่าคุณจะได้หนทางในการมีความสุขอิสระ หรือคุณจะได้ออกมามีความสุขอิสระด้วยฝีมือคุณเองนะคะ คุณลองที่จะเชื่อมั่นในตัวเองและเชื่อมั่นว่าเส้นทางชีวิตมันไม่ได้จมที่เดิมไม่ได้มีอุปสรรคไม่ได้มีแค่เรื่องราวเก่าๆที่ผ่านมา มันจะมีอะไรอีกเยอะแยะนะคะ แล้วคุณต้องเชื่อมั่นในตนเองว่าคุณก็ทำได้และสามารถผ่านมาได้เหมือนที่เคยผ่านมา ท่องเที่ยวผจญภัยหาโอกาสใหม่ๆอาจจะไม่ใช่ท่องเที่ยวจริงหรอกแต่ถ้าคุณมีงบมีความสะดวกในการไปท่องเที่ยวจริงๆก็ไปได้แต่ถ้าคุณไม่ได้สะดวกเดี๋ยวจะกังวลอีกว่าเรื่องงานเรื่องเงินไม่มีเวลาการท่องเที่ยวนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของทางจิตวิญญาณกลับมาทบทวนตัวเองกลับมาขุดปมตัวเองกลับมานั่งทบทวนว่าตัวเองรักอะไรและชอบอะไรจริงๆนะคะที่เราจะได้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขเป็นชีวิตของเราอย่างแท้จริงไม่ใช่ของใครหรือของคนอื่น Queen of Swords ความคิดอย่างราชินี คุณจะต้อง สงบจิตสงบใจ คุณจะต้องกลับมาให้ความยุติธรรมกับตนเองบ้าง คุณเคยดูแลบริหารบริการใคร คุณทำอะไรเพื่อใครไป ดีมากๆเลย สิ่งที่คุณทำแล้วดีเป็นบุญเป็นกุศลให้ระลึกไว้เสมอ และยิ้มขอบคุณกับตัวเองที่ตัวเองได้เป็นคนดีเช่นนั้น แต่สิ่งใดที่ทำผิดพลาดไป ให้อภัยตัวเอง กอดตัวเอง และกลับดึงจิตวิญญาณตัวเองกลับมาเป็นของตัวเอง มาใช้ชีวิตในทางที่ตัวเองต้องการ เริ่มจากเล็กๆไป ไม่ต้องไปกดดันตัวเองจากใหญ่โตต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะคะ คุณจะได้รับความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย แล้วคุณจะได้กลับมาเป็นอิสระในตนเอง เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหา และสร้าง boundary boundary คือขอบเขตของคุณ ความที่คุณแบบอยากจะทำหรือไม่ทำอะไรที่คุณมีความสุขและไม่ทุกข์และไม่เดือดร้อนใครเลยนะคะ และคุณก็กำหนดทิศทางของคุณเองนะคะ และก็มาเปลี่ยนตัวเองทั้งความคิดคำพูดนะคะ บุคลิกต่างๆ มาเปลี่ยนให้ตัวเองมีความสุขคิดดีพูดดีการสื่อสารที่ตรงชัดเจน นะคะ และเป็นมิตรกับตัวเองก่อน และเป็นมิตรกับทุกคนนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องนะคะของคุณ Ace of Cup ความรู้สึกของคุณตอนนี้อยากจะออกไปจากที่เดิม อยากจะเดินทางออกไป ทำอะไรบางอย่าง คิดและรู้สึกว่าฉันต้องหาวิธีการ ฉันอยากจะออกไปจาก ปัญหาเก่าๆ ความทุกข์เก่าๆ เป็นธาตุน้ำค่ะ คุณกลับมาทบทวนจิตใจของคุณอยู่ตอนนี้ว่าอะไรที่เคย พังไป หรือว่าแบบมันขาดแคลนไป คุณอยากอุดมสมบูรณ์นะ ไพ่กำลังจะบอกว่าคุณคิดถูกแล้ว คุณกลับมาขยายเติมเต็มความรู้สึกตัวเองให้เสร็จให้จบ แล้วคุณก็จะเริ่มต้นชีวิตเดินทางใหม่ แม้ว่าคุณยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์เดิม การงานออฟฟิศเดิมก็ตาม แต่คุณสามารถเยียวยาและ reset จิตใจความคิดของคุณได้ กลับบ้านมาคุณก็ให้เวลาตัวเองนะคะ คุณหาเวลาให้กับตัวเองบ้าง จักรวาลกำลังจะบอกแบบนี้นะคะ Nine of Cups 9ถ้วยเห็นไหม 8ถ้วยแล้วเป็น9ถ้วย คุณจะต้องมาอยู่ในเรื่องของการทบทวนจิตใจ เยียวยาจิตใจและเติมความสุขให้กับตนเองนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าคำอวยพร คำขอบคุณ คำอวยพรขอพรที่ดีที่สุดคือคำขอบคุณ สิ่งใดๆที่คุณเคยหวังไว้ในทางบวกนะคะ ว่าถ้าได้มาแล้วชีวิตฉันจะมีความสุข ฉันจะแบ่งปัน ฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่เดือดร้อนใครและเป็นมิตรกับทุกคน สิ่งที่คุณขอในเชิงบวกกำลังจะได้รับ กำลังจะเป็นจริงนะคะ แต่ถ้าคุณเคยขออะไรไปในทางขาดแคลนเศร้าสร้อย หรือขอร้องขอรอคอยเนี่ยอาจจะไม่ได้แหละ เพราะว่าตามกฎแรงดึงดูด หรือคุณจะได้เข้ามาคุณก็ได้สิ่งที่คุณ ขอไปแบบอารมณ์ใดอะอารมณ์ขาดแคลนเศร้าสร้อย ขอ คุณก็จะได้สิ่งที่มันดูขาดแคลนเข้ามา เพราะฉะนั้น อันไหนถ้าขอไปแล้วพลังงานไม่ดีคุณก็ช่างมันไม่ต้องขอไม่ต้องรอ คุณขอใหม่ นะคะ ขอด้วยการที่ขอบคุณสิ่งที่เคยมีมา ขอบคุณสิ่งที่เคยเข้ามา แล้วขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ แล้วขอบคุณสิ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะ ทำแบบนี้บ่อยๆ อารมณ์คุณจะเบิกบานเป็น9ถ้วยนะคะ เนี่ยทิศทางของคุณในจากวันนี้ไปนะคะ จะเป็น The Star เป็นธาตุลม คุณจะมีความรู้สึกที่เย็นชุ่มฉ่ำในจิตใจ ทำอะไรก็ไหลลื่นมากขึ้น ความหวังของคุณ ความใจเย็นของคุณนะคะ ที่คุณจะใจเย็นลง คุณจะมีความหวังมากขึ้น เพราะความหวังเนี่ยมีได้ มาเอาไว้สร้างฝันสานฝัน เอาไว้เติมจิตเติมใจ แต่เราจะไม่คาดหวังเนาะ เราก็จะกลับมาฮีลลิ่งตัวเอง เยียวยารักษาตัวเองได้ คุณจะเป็นเหมือนน้ำอะ เหมือนคนที่เทน้ำถือน้ำเนี่ยเห็นไหมคะ แล้วคุณก็จะกำหนดดวงชะตาของคุณได้จากพลังงานความสงบของคุณ ทำสมาธิ พลังงานจิตวิญญาณต่างๆ คุณสามารถค่อยๆสร้าง ค่อยๆปั้นโชคชะตาของคุณใหม่ คุณกำหนดเองได้นะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกฟื้นฟูทั้งความคิดจิตใจ การกระทำชีวิตกายภาพต่างๆ ฐานะการงานการเงิน ความสัมพันธ์จะค่อยๆถูกฟื้นฟูจากคุณกลับเข้ามาในตัวเองก่อน เติมความสว่าง ความสุข ความใจเย็น ความอารมณ์ดี ความรักตัวเองนะคะ ให้กับตนเองก่อน Strength เห็นไหมไพ่ไล่เรื่องมาเป็นสอดคล้องกันมากๆเลยนะพอคุณเริ่มเป็นอิสระคุณกลับมาคิดทบทวนเยียวยาตัวเองคุณค่อยๆปลดปัญหาแล้วคุณก็เก็บไว้แต่สิ่งที่ดีคุณเยียวยามาจนใกล้ที่จะสมบูรณ์แล้วคุณเริ่มเห็นทางสว่าง แล้วคุณเริ่มพัฒนาตัวตนเยียวยาของตัวเองมาจนคุณค่อนข้างเข้มแข็งหรือถ้าตอนนี้คุณยังไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นแบบนี้ในจากวันนี้ไปเนี่ยคุณจะได้รับพลังงานเหล่านี้เข้ามานะคะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆรับค่อยๆรู้สึกคุณคิดไว้ก่อนว่าคุณจะได้ขอบคุณค่ะขอบคุณสิ่งที่จะเข้ามาขอบคุณคำทำนายนี้น้อมรับไว้ก่อนเชื่อไม่เชื่อไม่รู้น้อมรับไว้ก่อนเพราะมันจะเป็นกฎแรงดึงดูดจากการน้อมรับในจิตใจคุณจะมีความเข้มแข็งและกล้าหาญมากขึ้นสิ่งใดที่คุณเคยกลัวกังวลหมดไฟ นะคะหมด passion คุณจะลุกขึ้นมากล้าหาญทำอะไรใหม่ๆแล้วคุณก็หัวเราะและมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนั่นคือความสุขของคุณแล้วคุณจะมั่นใจมากขึ้นว่าที่ทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเองและไม่เดือดร้อนผู้อื่นนะคะใครจะพูดอะไรคุณก็จะปล่อยวางคุณจะข้ามเพิกเฉยไปเลยนะคะคุณจะกลับมามีอิทธิพลในตัวเองนะคะเห็นไหมผู้หญิงเนี่ยมีอิทธิพลมากๆนะคะ จัดการกับสิงโตเนี่ยได้อยู่หมัดนะ คุณมีความแข็งแกร่งแข็งแรงและให้กลับมาโฟกัสเพียงตัวเองก่อนเท่านั้นนะคะถ้าพูดว่าเท่านั้นเดี๋ยวหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วปัญหาที่กองอยู่นู่นนี่นั่นเขาก็ทำในจิตใจทำในจิตวิญญาณทำในพลังงานของคุณ นะคะไม่ว่าใครจะพูดอะไรก็ยิ้มรับให้อภัยเมตตาปลดล็อกปลดกรรมกันไปไม่ต้องไปคิดลบต่อไม่งั้นคุณจะได้รับพลังงานลบต่ออ่ะ The Magician ปรับอารมณ์สิ่งใดที่เป็นพลังลบยิ้มรับมองให้เห็นว่านี่คืออุปสรรคอะไรจะทดสอบอะไรเราเราเคยทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าพอเราเจอแล้วโอเคเราก็ไปต่อนะคะเราไม่ต้องไปต่อกรรมคำพูดอะไรนิ่งเอาไว้ก่อนนิ่งเอาไว้แล้วคิดทบทวนอย่างเงี้ยจะดีกว่าจะเป็นการตัดพลังงานลบพลังงานกรรมแล้วไม่ต้องไปต่อกรรมกันมากขึ้น Four of Wands จัดสมดุลนะคะพลังภายในของคุณพลังจิตใจพลัง passion พลังที่คุณจะเคลื่อนไหวชีวิตได้อะจนเป็นพละกำลังแรงกายหรือเติมความรู้ค่ะ สร้างความสนุกให้จิตใจตัวเองบ้างหาอะไรที่ตัวเองดูแล้วพักผ่อนผ่อนคลายบ้างไม่ต้องไปคิดเรื่องที่อยู่ข้างนอกชีวิตเราไม่ต้องคิดเรื่องที่อยู่นอกตัวเราและไม่ต้องคิดเรื่องที่อยู่นอกจิตวิญญาณของเราค่อยๆดึงค่อยๆหมั่นฝึกนะคะละวางปัญหานอกกายละวางปัญหาในตัวของเราเนี่ยในกายเราแล้วก็ค่อยๆเข้าสู่ในจิตใจเยียวยากันไปพักผ่อนไปเติมความสุขความรักเข้าไปนะคะและคุณจะได้พบสิ่งที่ดีขึ้นหรืออีกในกรณีหนึ่งความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะปรับเปลี่ยนตามพลังงานบวกของคุณนะคะไม่ว่าคุณเคยทะเลาะเบาะแว้งผิดใจอะไรกับใครเพื่อนร่วมงานครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือคู่รักความสัมพันธ์นะคะจะได้กลับมาสมดุลปรับความเข้าใจกันหรือว่าคุณจะได้มีการออกงานมงคลออกงานที่เป็นงานเฉลิมฉลองด้วยนะคะหรือถ้าใครที่แยกจากกับคู่รักอยู่เป็นภารกิจ Twin Flame Separation อยู่คุณจะได้ มีโอกาสได้พบเจอกันนะคะ สานสัมพันธ์กันต่อ และก็จะได้มีชีวิตที่ถ้าใครมีหวังแต่งงานได้แต่งงานนะคะ ใครอยากจะเป็นโสดก็จะได้เป็นนะคะ จะกลับมาสมดุลในตัวเองและชีวิตมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านรับพลังงานบวกๆไปเท่านั้นนะคะ อะไรที่ไม่ถูกใจทิ้งไปเลยนะคะ แล้วก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ